เด็กนะคะได้ตั้งสมมติฐานกันไว้เยอะแยะมากมายนะคะครูพัฒน์ขอยกตัวอย่างสมมติฐานมาหนึ่งสมมติฐานที่มีการบอกว่าขนาดของเม็ดทรายเหล่านั้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวปูอ่าเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าขึ้นขนาดของตัวปู ตัวแปรต้นคืออะไรลูกตัวแปรต้นคือสาเหตุคือใครคะปูค่ะครูพัฒน์มีปูมาให้ดูนี่ลูกดูนะมีปูอยู่สองตัวเห็นไหมลูกจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่เพราะฉะนั้นพอบอกได้ไหมคะว่าถ้าตัวแปรต้นคือปูปูที่มีขนาดเล็กขนาดรูเมื่อสักครู่และเป็นขนาดของเม็ดทรายจะต้องมีเป็นไงลูกขนาดเล็กถ้าปูมีขนาดใหญ่ขนาดของรูแล้วก็ปริมาณเม็ดทรายนะคะก็ต้องมีขนาดใหญ่อ่าปล่อยปูไปก่อนเนาะลงไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวแปรตามคืออะไรคะ อ่าบอกครูครูพัฒน์ได้ไหมคะ ตัวแปรตามคือขนาดของเม็ดทรายที่เราพบเห็นตัวแปรต้นคือ ขนาดของตัวปูและตัวแปรควบคุมมีใครสามารถบอกพัฒน์ได้มั้งคะว่าการที่เม็ดจะเล็กจะใหญ่ถ้ามีตัวปูที่ต่างกันเห็นไหมคะผลที่ตามมาคือขนาดของเม็ดทรายตัวแปรควบคุมมีอะไรบ้างอ่ะวัดขอยกตัวอย่างนะคะหนึ่งสภาพพื้นทรายบริเวณพื้นทรายเหล่านี้จะต้องเป็นพื้นทรายบริเวณเดียวกันเพราะว่าสมมติว่าถ้าเป็นพื้นทรายที่แข็งอีกส่วนหนึ่งแข็งอีกส่วนหนึ่งนิ่มชื้นใช่ไหมคะขนาดของเม็ดทรายหรือขนาดของรูก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะเพราะบางทีปูตัวใหญ่ก็จริงแต่พื้นดินที่แข็งเนี่ยอาจจะทำให้สิ่งที่ดินทรายที่ขึ้นมาเนี่ยมีขนาดที่เล็กก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะคะต้องเป็นพื้นที่เดียวกันสภาพภูมิอากาศเหมือนกันสภาพน้ำทะเลเหมือนกันถูกไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันเพิ่มเติมในแบบฝึกหัดของเรากันดีกว่านะคะ